สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสุดท้ายของเดือนกุมภา วันที่ 29 นะคะ วันพฤหัสบดีเนาะ เป็นวันดีนะคะพฤหัสบดี วันนี้คุณสุจะไปหนีบผมข้างหน้าแล้วยาวแล้ว แต่ข้างหลังไว้ให้มันยาวลงมา แต่ข้างหน้ามันบังตานะ ไปหนีบมันหน่อย จะไปร้านตัดผมละ แล้วนะผมก็จะหันรถไปอีกด้านหนึ่งของกาฬสินธุ์ ไม่ได้ใส่นาฬิกาไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เพราะว่าอะไร น้องชายของช่างไฟ เล่าสู่กันฟังในเรื่องที่แต่ละวันของคุณสุเนาะ ใส่ออกหน้าสื่อนี่แหละนะคะ โอเค คุณสุใส่สีส้มนะตรงกับวันแล้วก็ใส่ชุดให้นางสีส้มนะคะ ตรงกับวันเนาะคุณสุใส่เสื้อ คอกลมนะคะกระดุม8 เม็ดฝ้ายผสมลินินไซส์ M นะคะ งานล้านงานเหรียญบาท สุชอบนะ เริ่มชอบแล้วนะสีม่วงคุณสุขายไปแล้วนะงานเหรียญบาทขายเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ สีชมพูสองตัวคุณสุก็ได้ขายแล้วนะคะ มีคนช่วยอุดหนุนแล้วนะคะนะ เป็นเสื้อคุณสุเองนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว <laughs> ได้ขายแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ขายแล้ว ตัวนี้300เองนะคะ ก็เรียบร้อยขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณในความเมตตานะคะ ขอบคุณในความที่ห่วงใยและกรุณา ต้องมีเมตตากรุณา แล้วก็ห่วงใยด้วยนะคะ <laughs> บางคนก็อยากได้บ้างไม่อยากได้บ้างช่วยคุณสุเข้าไป <laughs> ช่วยไปช่วยกันไปอะไรอย่างนี้นะคะนะคุณสุกำลังหาปัจจัยนะคะ <laughs> วันนี้น้องเอไปหาหมอแล้วนะคะ ไปเมื่อเช้าเนี่ยค่ะนะคะ เพราะว่าหายใจไม่ได้น้ำท่วมปอดขาบวม หมอว่าให้มาก่อนที่จริงหมอนัดเขาวันที่5นะคะ ที่4ที่5นะคะ ที่5วันที่5นะคะเขาไปก่อนนะคะ วันนี้เพิ่ง29เพราะว่าดูแล้วไม่ไหว <laughs> นะคะ ให้ออกซิเจนแล้วก็ผุดลุกผุดนั่นนะ เดินหน้าเดินหลังตี 1ตี 2แล้วก็อาบน้ำโอ้โหสารพัดนอนไม่ได้ นอนราบไม่ได้ว่างั้นเถอะนะคะ นอนรับไม่ได้ต้องนั่งหลับนะคะ ก็สงสารเขาก็เลยคุย เขาบอกว่าเขาคุยกับพี่เกอร์แล้วพี่เกอร์วันนี้ก็หยุดเรียนมาพาน้องไปทำหน้าที่ของพี่ชายคือลูกพี่มุกนะคะ อาจารย์นุกเกอร์นะคะ สอนอยู่วิทยาลัยเทคนิคก็น่ารักนะคะ เหตุทุกอย่างมีเหตุและปัจจัยไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกนี้นะคะ แต่ก่อนคุณสุก็ให้ปัจจัยหลาน <laughs> เรียนมาสิก็ให้หลานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นะมันก็ย้อนกลับมาทุกอย่างเรา คือเราไม่คาดหวังนะคะสิ่งที่เราทำแต่ทุกอย่างย้อนกลับมาหมดคุณสุ นอนคิดนั่งคิดว่าอ๋อทุกอย่างต้องมีเหตุและปัจจัยเหมือนคุณวลัยพรนะคะเราต้องขอบคุณคุณวลัยพรนะคะที่ให้ปัจจัยตลอดในการอุดหนุนหรือว่าช่วยซื้อนู่นซื้อนี่ไม่รู้จะใช้หรือเปล่าแต่ก็ซื้อ <laughs> นะคะนะคุณสุ เป็นปิตินะคะที่ได้รู้จักนะคะเพราะว่า หลานคุณสุเขาบอกว่า คงไม่ใช่บังเอิญแล้วล่ะนะเพราะว่านะคุณสุเอาเสื้อมาถักชายให้เพราะว่าไม่ใช่บังเอิญแล้วล่ะนะ คุณสุก็เอารูปคุณวลัยพรที่ไปเที่ยวประเทศจีนที่มีมาให้ดู เขาบอกว่าคนนี้ต้องมี บุญหรือว่ามีอะไรเกี่ยวกับน้ามาอดีตชาติว่าอ๋อใช่ไม่มีอะไรคำว่าบังเอิญนะคะในโลกนี้มันต้องมีเหตุและปัจจัยกันมาเสมอนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้นเนาะ <laughs> อันนี้ก็สบายๆสีส้มโอรสนะคะสีส้มโอรสผ้าถุงไทยลื้อยกดอกรุ่นเก่านะคะอันนี้รุ่นเก่าเนาะไทยลื้อคุณสูจะว่าด้วยไทยลื้อรุ่นใหม่ล่าสุดยกดอกใหญ่เขาเรียกยกดอกใหญ่สวยมากนะรุ่นเก่าชิดซ้ายไปรุ่นใหม่มานะคะนะ รุ่นเก่าไม่ต้องถามนะคะไม่มี ขายหมดนะแต่ก่อนคุณสุขาย380นะคะไทยลื้อตัวนี้นะคะขายดีแล้วก็สวยมากนะคะนะและอันนี้คือยกดอกนะคะไทยลื้อยกดอกนะคะยกดอกใหญ่เขาเรียกว่ายกดอกใหญ่นะคะนะสวยมากเป็นผ้าฝ้าย 100% วันนี้จะว่าด้วยแต่มาไม่เยอะนะคะมานิดเดียว20กว่าผืนหลานซื้อไปแล้วผืนหนึ่ง <laughs> น้องหญิงนะคะน้องหญิงมาเลือกไปแต่ แกะกระสอบเรียกเลยนะคะเพราะเขารออยู่แล้วเขาชอบตัวนี้เขาบอกว่า <laughs> ไทยลื้อเมื่อไหร่จะมาแล้วก็กุหลาบเวียงพิงก็ยังไม่มานะคะ ผ้าป่านอันนี้เป็นผ้าปักนะปักทั้งผืนแต่เป็นผ้าป่านนะคะผ้าป่านหมายความว่าเวลาใส่เขาจะแนบแล้วเขาจะหนานะคะ เขาจะเป็น ผ้าที่ว่าใส่และแนบตัวเราว่างั้นเถอะนะคะนะเป็นผ้าป่านปักนะคะเป็นผ้าถุงปักทั้งผืนเลยนะคะมาเรียบร้อยนะคะมาเรียบร้อยนะคะนะช่วงนี้อะไรคะ ตะเข็บชายแดนพม่ามีปัญหานะคะของเข้ามาไม่ได้นะไม่ว่าลาวไม่ว่าเขมรมีปัญหาหมดช่องทางก็ทำมาหากินนะคะก็เลยสินค้าก็เลยขึ้นน้ำมันก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นนะ กลุ้มใจ <laughs> กลุ้มใจระดับหนึ่งนะคะนะ คุณสุมีเรื่องเล่าให้ฟังนะคะน้องกัปตันนะคะจะผ่าประมาณ แต่น้องกัปตันจะไปก่อนก็คือวันที่5หรือวันที่7นะคะนะไป ให้หมอดูแล้วก็ค่อยนัดวันผ่าก็คือเดือนมีนานี่นะคะก็หมอก็ดีนะเขาก็ผ่าช่วงเด็กปิดเทอมนะคะเขาก็เข้าใจเด็กนะคะนะแต่ปัญหาคือน้องกัปตันก็เขาสอบ สอบเรียนต่อม.4 ไหม ไปสอบอะไรนะคะ สาธิตนะสาธิตที่สารคามก็ได้นะคะได้แล้วเขาก็รู้ว่าค่าเทอม 80,000 นะคะ 80,000 ปีหนึ่งก็160,000ใช่ไหมคะค่าพักหอสารคามก็ไม่ไกล40 โล 43 โล เขาสละสิทธิ์นะคะสละสิทธิ์เนาะเขาก็ได้2 คนกับเพื่อนนะคะสละสิทธิ์ไม่เอาเพราะว่าค่าเทอมแพงก็เลยมาสอบที่โรงเรียนตัวเองอนุกูลนารีกาฬสินธุ์เรานะคะ สอบ ได้คนที่4นะคะเขาเอา15 คนนะคะเด็กพิเศษเขาเรียกว่าเรียนเด็กพิเศษก็คือห้อง พิเศษใช่ไหมคะคัดรอบแรกติดเข้า15 คนติด1 ใน 15คือคนที่4นะคะปรากฏว่าถ้าเราเรียนห้องพิเศษนะคะและเด็กพิเศษเนี่ยต้อง จ่าย 12,000ไม่รวมค่าเทอม <laughs> ค่าเทอมต่างหากค่าเทอมก็ปกติ 7,000 นะแต่ต้องไปจ่ายวันที่2ไงวันที่2จะถึงวันพรุ่งนี้ไปเลยนี่นะคะ พ่อเขาก็เอาสมุดไว้ให้สั่งไว้เขากลัวเขาได้นอนที่โรงพยาบาลกลัวกลับมาไม่ได้เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงกับกันนะย่าจะจัดการเองไม่ต้องห่วงหนูดูแลตัวเองหนูแข็งแรงเมื่อไหร่หนูหายเมื่อไหร่ หนูมาดูแลลูกหนูได้แต่ถ้าหนูไม่ไหว ต้องไปโรงพยาบาลได้นอนก็คือได้นอน นะคะ <laughs> เราให้พูดให้เขาสบายใจนะคะแต่ที่ไหนไหน ผ่าตัดทรวงอกหน้าอกก็ 5-6 หมื่น <laughs> แล้วก็ค่าเทอมหมื่นยังไม่มีนะคะ แต่รับปากไปงั้นนะให้เขาสบายใจนะคะเขาก็บอกว่าแม่อย่าลืมนะวันที่2คือถ้างั้น ต้องสละสิทธิ์ถ้าหลังวันที่2คือสละสิทธิ์นะคะไปเรียนห้องปกติ ไป <laughs> เรียนห้องปกตินะคะอันนี้เขาจะสอบรอบ2นะคะสอบรอบ2ก็คือคัดอีกรอบหนึ่งนะคะแต่น้องกัปตันเป็นล็อตแรกชุดแรกที่คัดนะคะได้15คนก็คือ เด็กเรียนห้องพิเศษห้องคัดหรืออะไรสักอย่างนะคะ นะคะ วิทยาการคอม <laughs> นางกัปตันเขาเรียนนะคะเขาก็มีปัญหาเยอะเขาก็นิ่งนะคะเขาสามารถเรียนคุณสุสอนเขาเสมอว่าหน้าที่ของหนูคือเรียน เรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของสังขารก็รักษาไป นะคะแต่หน้าที่เรียนแล้วก็บอกเขาว่าเวลาครูสอนตั้งใจฟังหลังจากนั้นเล่นเลย <laughs> ครูออกไปเล่นเลย <laughs> ครูสอนเขานะสมมติว่าครูเข้ามาปุ๊บตั้งใจฟังตั้งใจฟังเข้าใจปุ๊บครูออกไปเล่นเลย ครูสอนหลานอย่างนี้นะคะ ไม่ได้อะไรมากนะคะโอเคนะคะงั้นเราก็มาคุยต่อว่าคุณสุดจะขายอะไรนะคะกระเป๋าของคุณ สุนันทานะติดเรียบร้อยนะคะนะเดี๋ยวแพ็คส่งให้นะคะ ไปทางนะสีขาวนะคะไม่มีตุดเรียบร้อยนะคะถ้าติด4ดอกนะคะ สี่ใบตรงนี้มันจะเยอะเกินไปแต่ก็ไม่ได้ละคุณสุจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ ขาย400นะคะ ค่าติดอีกคุณสุไม่ได้อะไรเลยนะคะเนาะเข้าใจกันเนาะถ้าเยอะไปนะคะส่วนตัวนี้คุณสุเพิ่งเสียบใหม่สีโอรสนะคะนะ300 บาทนะใครจะรับก็บอกนะคะสุจะได้ติดให้นะคะหาปัจจัยหาปัจจัยนะคะแล้วก็สีนี้ค่ะนะคะ เหลืองแก่นคูนหรือว่าเหลืองอะไรคะนะเหลืองจำปีหรือว่า จำปานะเหลืองจำปานะคะสวยมากเลยตัวนี้นะคะ300 บาทนะคะใครจะรับนะคะ หรือว่าให้ทุนการศึกษาน้องกัปตันนะคะ เพราะว่าถ้าสละสิทธิ์ก็เสียดายนะคะเสียดายเพราะอะไร เพราะเด็กเขาตั้งใจแล้วแต่เราไม่มีปัจจัยให้เขาแค่นั้นเองนะคะเด็กก็ทำหน้าที่ของเขา ปัจจัยนี้เขามีแต่รูออกนะที่จริงขยันนะคุณสุ ขยันทุกคนน้องอ้นน้องอันก็ขยันนะคะขยันทำตามสังขารที่เขาพอทำได้นะคะเพราะเขาเหนื่อยเนาะ เหนื่อยโอเค มาพูดผ้าถุงพูดถึงงานถักก่อนพี่แดงมีงานถักไหมคะ งานถักของคุณสุนะคะของคุณ อะไรเนี่ย เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยก็คือรีดก่อนแล้วค่อยต่ออีกชั้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวต่ออีกชั้นหนึ่งก็จะหนาขึ้นมานะคะส่วนชายข้างหน้าเรียบร้อยเหลือข้างหลังนะคะวันนี้จะเอาให้เสร็จนะคะแล้วก็แขนข้างคอก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเรียบร้อยเนาะโอเค นะคะ มาสวยนะ นะคะ แต่แขนถักแต่ว่าใส่อีกชั้นหนึ่งนะก็ดูหนาแล้วก็ออกมาอีกประมาณนี้นะคะก็น่าจะสวยนะน่าจะสวยโอเคค่ะนะคะ แต่นี้ อะไร ลูกชายให้มาอีกตัวหนึ่งนะคะ ทำแบบสีขาวนะคะของคุณลักษณ์นะคะ นะ ก็จะสโลต่อนะคะสโลต่อไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะโทรหาคุณดวงพรนะคะเรื่องถักเสื้อเนาะ โอเค แล้วก็ กระเป๋าของคุณอะไรคะ นะคะ ติดดอกแล้วนะคะรอใบครูเอทำใบให้อยู่ใบสองใบนะคะแล้วก็คาดสีขาวสีขาวมีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคาดนะคะแล้วก็รอใบก่อนนะคะรอใบแล้วก็สีแดงนะคะเห็นบอกอันนึงสีไหนก็ได้เอาสีแดงเลยหรือว่าจะเอาสีอื่นก็บอกมานะคะสีแดงสุดจะได้ถักสีแดงอ่อนๆให้นะคะโอเค ของคุณอะไรก็ไม่รู้ลูกบอกว่าสองใบ <laughs> ทำตามออเดอร์ลูกนะคะ <laughs> สีขาวมาแล้วนะคะเป็นผ้าอย่างดีผ้าปักอย่างดีเลยนะคะหายากนะคะหายากนะคะแล้วก็ไทยลื้อยกดอกใหญ่มาเรียบร้อยใครเร็วก็เร็วใครได้ก็ได้นะคะมาไม่เมียมาไม่กี่สีไม่กี่ผืนนะคะนะ สีขาวนี่นะคะเป็นงานผ้าปักนะคะเป็นงานผ้าที่ใส่สบายสบายและผ้าหนาระดับหนึ่งแล้วก็เป็นผ้าที่เวลาเราใส่มันจะแนบกับตัวเรานะคะ นี่ค่ะ ยกดอกทั้งผืนนะคะเห็นไหมคะ ลายนี้นะคะยกดอกทั้งผืนนะคะมาเรียบร้อยแล้วนะคะขาวโอโมนะคะ ขาวค่ะใครจะไป วัดไปอะไรนะคะเอาดูเก๋ๆนะคะสีเดียวกันแต่งานปักนะคะ สวยไหมคะเป็นเขียๆ ปักทั้งผืนแล้วก็มีดอกเล็กๆนะคะ ดอกเล็กๆทั้งผืนเลยอัดยากมากเลยนะตัวนี้นะคะนะโอเคถ้าใครจะรับก็นะผืนแรกเลยนะคะสีขาวมาแค่2ลายเหลือแค่นี้ค่ะ หาแล้วมีได้แค่นี้นะคะได้แค่นี้แต่ไม่เอี่ยมกิ๊บเลยนะคะนะโอเค คุณสุขาย220 บาทนะคะ ถ้าปักก็ไม่ได้หรอกค่ะลองเอาไปให้เขาปักทั้งผืนด้วยเขาคิด500 600นะคะขับรถไปหาร้านปักดูนะคะบอกว่าปักผ้าขาวให้หน่อยนะ500-600ค่ะ ค่าปักเฉยๆนะยังไม่ได้ผ้านะคะ อ่ะดูงานนี้สวยมากเลยเห็นไหมคะ ดูดอกค่ะ ดูดอก สวยมากนะคะ อันนี้เป็นลายคลื่นน้ำนะคะ3คลื่นนะคะเห็นไหมคะ คลื่นน้ำ3คลื่นและดอกเขาก็จะมีเกสรขึ้นมาเห็นไหมคะ ทั้งผืนเลยนะคะนะ3แถวนะคะ220 บาทนะคะ แล้วอีกลายในหุ่นนะคะแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอเค ลายในหุ่นนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ รู้สึกต้องใส่ถุงคืนเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าสีขาวต้องใส่ถุง เป็นดอกกุหลาบเห็นไหมคะ ดอกกุหลาบเห็นไหมคะ เนี่ยดอกกุหลาบนะคะ นะ ดอกกุหลาบอยู่กลางนะคะแล้วก็ขึ้นน้ำนะคะนะ สวยมากเลยนะคะ มี3ลายนะคะ3ลายนะคะ รีบรับเลยนะคะมาคุณสุได้มาแค่10ผืน มีทั้งหมด20ผืนนะคะสุได้มาแค่20ผืน นะคะ ของอยู่ตะเข็บชายแดนนะคะมันเอาเข้าไม่ได้มีปัญหานะคะ จบเรียบร้อยค่ะนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ ไทยลื้อยกดอกนะคะ สีกะปิค่ะนะคะ สีกะปินะคะ สีกะปิ ยกดอกใหญ่นะคะ เป็นไทยลื้อนะคะเป็นฝ้าย 100% นะคะอันนี้เป็นสีครีมนะคะ ดูงาน ยกดอกเห็นไหมคะ งานสวยมากๆเลยนะคะ ใครทันใครได้เลยนะคะยกดอกทั้งผืนเขาเรียกยกดอกใหญ่ไทยลื้อนะคะนะ220 บาทนะคะคุณสุได้มาแค่ ที่จริงคุณสุได้มา25ผืนแต่หลานซื้อไปแล้วผืนหนึ่งเลยเหลือ24ผืนนะคะ แล้วก็สีส้มอีกสีเดียวกันในหุ่นนะคะ สีส้มอิฐนะคะ ตรงนี้เป็นสีโอรสเห็นไหมคะ มันเป็นสีส้มอิฐนะคะ หญิง น้องน้องน้อง นี่ค่ะสีส้มอิฐนะคะ แล้วส่งแผ่นใช่ไหม จ้ะลงนี่ค่ะ นี่ค่ะสีส้มอิฐ นะคะ เรียบร้อยสีส้มอิฐนี่สวยมากเลยนะสีส้มนี่สวยมากเลยนะคะมีแต่ของมาค่ะเวลาไลฟ์มีแต่คนมานะคะ220 บาทเองนะคะ สีไผ่ค่ะนะคะเหลืองไผ่นะคะ เหลืองไผ่นะคะตัวนี้ก็เป็นสีโอรสสีชมพูยกดอกฝ้ายทั้งผืนเลยนะคะ พอยกดอกทั้งผืนเขาเรียกว่าไทยลื้อยกดอกใหญ่นะคะยกดอกใหญ่ดอกเครื่องใหญ่ <laughs> นะคะสวยมากเลยค่ะนะคะไม่มีที่ติยกดอกทั้งผืนเลยนะคะ220 บาทนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ วางเลยค่ะวางลงวางเลย พาดพาดตรงนั้นก็ได้จ้ะ โอเคไว้นั่นแหละ ขอบใจมากจ้ะ ครับ สีน้ำเงินค่ะน้ำเงินเนี่ยเขาจะยกดอกสีชมพูนะคะชมพูอมชมพูอ่อนนะงั้นเถอะนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ ให้ดูชม สวยมากน้ำเงินก็สวยนะคะดูสิ ใครไม่ได้ก็เดี๋ยวนะคะคุณสุเซ็นรับของแป๊บหนึ่ง นะคะสวยมากเลยนะคะ โฮมโปรเขาเอาแผ่นมาส่งค่ะไปซื้อแผ่นมุงผนังผมเข้าตา สวยไหมคะ จะขายก็มีอุปสรรคเนาะ สวยมาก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  เห็นไหมเด่นกว่าของคุณสุเยอะเลยเห็นไหมสวยมากนะคะ220 บาทค่ะแต่ก่อนคุณสุขาย380 บาทนะคะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้านะคะผืนสุดท้ายค่ะ ฟ้าน้ำทะเลนะคะ สวยเลยเห็นไหม สวยเลยหนังสุดท้ายคุณผู้ชมนะคะดอกเขาเด่นนะเขาเรียกว่ายกดอกใหญ่ไทยลือยกดอกใหญ่นะคะ มีแค่นี้ค่ะโอเคจบนะคะ220 บาทใครทันใครได้ฝ้าย 100% เลยนะคะเพิ่งมาใหม่นะคะ มาแล้วก็ได้แค่นี้ แต่สีกะปิเหลือ2 ผืน หลานเอาไปแล้ว หลานมาเอาก่อนเพื่อนเลยนะคะ โอเค จบนะคะ ของลูกค้าที่บอกว่าจะติดสี ขาวรอขาวอีกดอกหนึ่งก่อนนะคะถักก่อนนะคะแล้วก็คาดสีม่วงใช่ไหมคนสุดจะถักให้นะคะก็รอนะคะ คนเดียวทำหลายเรื่องไงหลายเรื่องนะคะส่วนคุณ พัชนิดานะคะที่ทำบุญกับคุณสุที่จะไปยโสธรนะคะอันนี้จะไปคุยกับพี่อ้อยนะคะถ้ามีเหตุการณ์อะไรเพราะว่าพี่อ้อยก็ดีขึ้นหน่อยแล้วผมแย่ตาค่ะนะคะ คนป่วยจะพาคนป่วยไป ทำบุญเขาบอกว่าถ้าเขาอยากไปอะไรถ้ามันเอื้อด้วยกุศลนะคะเป็นกุศลแรงมากนะคะเขาเรียกว่าการบำเพ็ญเพียรบารมีนะคะนะแต่คนเราก็ยังว่านะ เรื่องของตนยิ่งใหญ่เสมอนะคะเรื่องของคนอื่นเนี่ยเป็นรองแต่อะไรคะเขาบอกว่าบุคคลทำดีหรือว่าสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่ว่าเรียนเก่งหรือเกียรตินิยมหรือว่า มีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่ามีเงินเป็นพันๆล้านหรือว่าคิดค้นอะไรสำเร็จนะคะแต่ บุคคลที่บอกว่าสำเร็จนะคะ ใครนะเอ่ยได้สกายคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะ เขาบอกว่าบุคคลที่ทำให้คนอื่นได้หรือบุคคลที่ช่วยเหลือคนอื่นสำเร็จนั่นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะเพราะว่าเขาต้องนะไม่เห็นแก่ตัวใช่ไหม มันก็อิงมาทางพุทธศาสนานะคะอิงมาทางพุทธศาสนาก็คือ มีความเมตตาว่างั้นเถอะสูงนั่นแหละเป็นบุคคลที่สำเร็จนะคะสำเร็จด้านอะไรชนะใจตัวเรา แต่ถ้าทำให้ครอบครัวทำให้ องค์กรเราง่ายนะคะเพราะกิเลสมันง่ายละ เพราะว่าไหลลงตามความอยากตามความต้องการมันไหลลงฉันต้องการให้ลูกสบายฉันต้องการให้หลานสบายสามีสบายคุณนุ่นสบายพ่อแม่สบายอันนั้นมันเอื้อฮะมันเอื้อมันไม่ต้องฝืนนะ เพราะเรามีใจอยู่แล้วทำง่ายนะคะแต่ถ้าฝืนหรือว่า มีจิตเป็นกุศล แล้วก็มีจิตเพื่อบุคคลอื่นหรือส่วนรวมและสังคมได้บุคคลนั้นเหนือหรือสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะได้สายเขา เอ่ยไว้นะก่อนเขียนไว้นะคะโอเค นอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> นอกเรื่องประจำนะคะประจำเลยนะคะคุณสุ ก็จบเรียบร้อยนะคะขายง่ายๆนะคะไทยลื้อยกดอกใหญ่นะคะไทยอันนี้คุณสุไทยลื้อนะคะแต่ยกดอกเล็กกว่าอันนี้คือไม้ล่าสุดเลยนะคะสวยมากนะคะได้แค่นี้ไปแย่งเขามาได้แค่นี้ 220 บาทเขาผ้าป่านนะคะก็ได้มาแค่นี้เหมือนกันนะคะ20ผืนเหมือนกันนะคะได้แค่นี้นะสามลายสวยมากปักทั้งผืนเลยนะคะนะงานปักเนียบรับรองนะคะนะส่วนงานคุณสุก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆถักไปเรื่อยๆนะคะถ้าใครไหนมอบให้คุณสุทำก็รอชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ <laughs> คุณสุก็เนาะ <laughs> ทำทุกวันนะตั้งแต่ป่วยมาทำทุกวันยังไม่หยุดนอกจากว่าทานข้าวบางทียังต้องถักเลยนะคะนอกจากนอนนะคะไม่ไอโรคคุณสุ SLE นี่เกิดจากการขยันเกิน <laughs> ลิมิตของร่างกายเกิน limit ของตัวเองนะคะ ใครเป็นโรคนี้ก็นั่นนะพุ่มพวงก็ตายว่าเงี้ยขยันเกิน <laughs> คิดเพื่อคนอื่นนะเพื่อคนอื่นที่ก็รู้หมดนะคุณสุก็รู้หมดแต่คุณสุก็ทำไม่รู้ก็รู้เพราะอะไรเพราะอะไรคะ เป็นชีวิตที่เราเกิดมานะคนวันอาทิตย์ปีเสือนะคะวันอะไรคะวันอาทิตย์ปีเสืออีกเดือนกุมภาอีกดูสิ อะไรแค่ขนาดนั้น <laughs> เพื่อให้เกิดมาเพื่อให้นะอาจจะชาตินี้มาบำเพ็ญเพียรบารมีอันขั้นสูงสุดก็ได้ <laughs> ทดสอบหลายเรื่องนะคะนะบุญก็จะทำนะคะลูกก็รักษาไปตามอาการนะคะน้องเอบอกว่าถ้าไปเที่ยวนี้หมอบอกว่ารั่วอีกหรือว่าหัวใจ อันอื่นรั่วอีก แล้วก็มีอะไรจะฉีกอีกเขาว่าตายดีกว่า <laughs> เขาพูดแม่ก็ไปคุยด้วยก็พูดว่าตายดีกว่าง่าย เพราะผ่าใหญ่สองรอบแล้วใช่ไหมคะแหวะตั้งแต่เนี้ยถึงเนี้ยแล้วก็แหวะมาเงี้ยเป็นกากบาทนี่ค่ะ เขาบอกว่าตายดีกว่า น้องโอนน้องอันก็ไม่ผ่าอีกแล้วน้องโอนอันว่าตายดีกว่าน้องโอนก็สองรอบเหมือนกันนะคะ ถ้าผ่าอีกก็ตายดีกว่าเหมือนกันโอ้โหมีแต่คนจะตายได้ตายแน่นอนแต่จะตอนไหนก็ว่ากันนะใครตายก่อนก็นะ แต่เขามีกุศลอยู่แล้วนะคะเขามีความกตัญญูนะกตเวทีความกตัญญูบ่งบอกถึงคนดีนะคะบ่งบอกนะคะถ้าคนไหนนะคะดูแลพ่อแม่นะคะแต่งงานได้เลยคนนั้น มีความกตัญญูถ้าเขามีความกตัญญูกับบุคคลอื่นไม่ว่า พ่อแม่กตัญญูกับผู้มีพระคุณนะคะสังเกตง่ายคือไม่ต้องไปถามตระกูลมาจากไหนนะคะคือไม่ต้องถามว่าโอ้เขามีเงินกี่พันล้านหรือว่าตระกูลไหนนะคะถ้าเขาเป็นคนดีนะสามารถหาทรัพย์ได้นะคะเขาคนดีก็ดูที่เขามีความกตัญญูกับพ่อแม่เขานั่นเองนะคะง่ายนิดเดียวนะคนดีก็คือคนมีความกตัญญูนะคะนะ คุณสุก็นะ มันเกิดมาชาตินี้นะ อุทิศตนเพื่ออะไรเนี่ย หรือว่าที่ทั้งพุทธศาสนาทั้งครอบครัวทั้งบุคคลอื่นสิ่งไหนทำได้ก็เป็น นะเป็นคำกล่าวของคุณสุเป็นตัวตนของคุณสุคือสิ่งไหนทำได้คุณสุจะทำสิ่งไหนช่วยได้คุณสุจะช่วยนะคะ ไม่เกินบ่าแรงของตัวเองบ่าคือนี่แหละน้ำหนักของตัวเองนี่นะนะคะแล้วก็ไม่ เหนือจากก็คือต้องอยู่ในครรลองของธรรมว่างั้นนะคะถึงจะทำนะคะถ้าไม่ได้อยู่ในธรรมไม่ทำเด็ดขาดนะคะไม่ทำเด็ดขาดนะคะไม่พูดไม่เอ่ยไม่ถึงในสิ่งที่นะคะไม่อยู่ในธรรมนะคะไม่ทำเด็ดขาดนะคะตั้งปฏิฐาน ตั้งแต่เล็กเลยนะคะคุณสุก็จะประมาณนี้เพราะว่าโตกับยายนะคนไหนโตกับยายก็จะซอฟเพราะว่าคุณสุโดน ยายเขาเป็นคนวัดเนาะบ้านอยู่หน้าวัด จะไปไหนไปฟังเทศไปอะไรก็เอาหลานไปผูกไว้เสาวัด มันเลยมัน ฝืนตัวเองตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ ผิดหวังเรื่อยๆนะคะไม่ได้อะไรเรื่อยๆมันก็เลยทำให้แก่งนะคะแก่งนะที่นี้ก็คือมีความอดทนสูงมีความเพียรสูงนะคะคุณสุไม่ค่อยได้อะไรในสิ่งที่ต้องการเลยนะคะต้องบอกว่าเลยนะเรียนก็ไม่ได้เรียนนะคะทุกอย่างนะคะจำไม่ได้เลยนะคะเตียไม่ให้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะก็สาธุนะคะสาธุสาธุกับคุณ พัชนิตานะคะนะสาธุการนะคะกุศลเกิดตั้งแต่คิดอยากกระทำนะคะอยากกระทำก็กุศลเกิดแล้วนะคะเวลาเรามีโอกาสถ้าเราไม่มีโอกาสคนอื่นเขาไปก็ฝากเขาไปนะคะ คุณสุ ก็ไม่มั่นใจตัวเองนะคะ ว่าจะไปไหวไหมเพราะว่า ลูกก็ผ่าแต่ไม่ยากนะคะเพราะว่าคุณสุมีบัญชีโอนอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะถ้าสังขารไม่ไหวนะคะถ้ามันไม่ไหวหรือว่าพี่อ้อยเขาไม่ไหวเพราะเขาเป็นมะเร็ง ลำไส้ใหญ่คุณสุก็เป็น SLE ซึ่งโดนแดดไม่ได้ถ้าไม่ไหวคุณสุก็โอนไปนะคะไม่ต้องห่วงนะคะรับรองนะทุกบาททุกสตางค์ ได้ทำในจุดที่เรา มุ่งหวังไว้ก็คือสร้างศาลาหรือว่ากุฏนะคะกุฏหรือว่ากุฏินะคะรับรองพระเถระนะคะรับรองนะคะนะคะคุณสุก็มั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งในด้านนี้นะคะวางจิตได้นะคะวางจิตได้เนาะถ้างั้นก็นะคะคุณสุอยากเอ่ยคำหนึ่งทิ้งท้ายนะคะถ้าเราคบใครนะคะถ้าเราคบใครแล้วนะคะ เราคบใครถ้าบุคคลนั้นนะคะ ผิดศีลข้อหนึ่งใน5ข้อนะคะคือสัจจะนะคะสัจจะการ มุสานะสัจจะคือการมุสานะคะถ้าคนไหนนะคะรับปากแล้วไม่ทำตามคำพูดก็คือไม่มีสัจจะนะคะ บุคคลนั้นความชั่วทั้งหลาย รับรองกัน เขาทำแน่นอน นะคะไม่มีอาจเว้นความชั่วอื่นเลยนะคะ อันนี้คือคำกล่าวของพระอาจารย์หลวงพ่ออินทวายนะคะท่านบอกว่าบุคคลไหนนะคะผิดศีล ข้อมุสานะคะข้อมุสาคือไม่มีสัจจะกับตัวเอง นะคะถ้าเราเจอคนแบบนี้นะคะไม่มีความชั่วอื่นที่เขาจะทำไม่ได้นะคะไม่มีความชั่วอื่นที่เขากระทำไม่ได้ แม้แต่ตัวเขาก็ยังผิดคำพูดกับตัวเขาเพราะว่าเขา ก่อนเปล่งวาจาออกมาใช่ไหมคะ เป็นสัจจะของตัวเองนะคะถ้าผิดสัจจะของตัวเองแล้วบุคคลนั้นความชั่วอื่นไม่มีทางที่เขาจะไม่กระทำนะคะถ้าเราเจอคนแบบนี้หลีกเลี่ยงเลยนะคะหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงนะคะ อย่าไปคบเพราะอะไร ไม่มีทางที่ชั่วอย่างอื่นก็จะทำไม่ได้นะคะโอเคงั้นก็นะคะจะรับสิ่งไหนจะทำอะไรต้องการสิ่งไหนบอกคุณสุนะคะคุณสุยินดีทำให้นะคะ <laughs> แต่พอถึงก็เอฟให้ทันแล้วกันนะคะเอฟให้ทันเนาะเพราะว่ามันมีน้อยนะคะโอเคธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ